เดี๋ยวเราเช็คความพร้อมกันเรียบร้อยครับ วันนี้เราไปแบบ คนเดียวเลยนะ ปกติเราจะมีนี่ไง แต่ว่าปกติเราจะมีทีมขึ้นครับ แต่วันนี้ก็อยากลองแบบ คนเดียว จะเป็นยังไงก็ ไปรับชมพร้อมๆกันครับ ไป ไปก็ สาธุ สาธุ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยด้วยเถิด ขอให้ขี่ตลอดเส้นทางด้วยความปลอดภัยนะครับ สาธุ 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 ไป โอ้โห รอบแรกเราก็ดิฟไปแล้วอะ ย้ำนะครับว่านี่ผมมาคนเดียวเลยนะ ด่านแรกที่เราเจอจะเป็นแบบ โค้งหินครับ โอ้ย สติต้องไวครับ โอ้ ถนนรกมาก มุดอย่างเดียว โอ้ ข้างล่างก็จะสูงมากนะ ไม้ยึดกล้อง ดับซะงั้น ขี่เราต้องใจเย็นๆนะครับ วิบากนี้ต้องใจเย็นเลย มีสติก่อนอันดับแรก โอเค ดับ ชุบ ปกติคนเดียวจะไม่ค่อยมีใครมากันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อันตราย เราอยากลองท้าทายครับ กับตัวเอง ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบ Good job เรียกว่าใส่กันมันเลยทีเดียวเปิดให้ ผ่านมาเรียบผ่านมาได้เรียบร้อยครับ มุดหน่อย พุทธ ลงตั้งใจเย็นครับ เราจะเราจะค่อยๆไป พุทธ โอเค โอ้ ไป โอ้ยลกๆครับ เราจะบุกเราจะลุยอย่างเดียว ลุยอย่างเดียว แต่เชื่อได้เลยว่าลกลกมากอย่างเดียว <laughs> ไปได้ครับแต่ลก อย่าท่วมหัวกันเลยทีเดียว โอ้ชอบ ดูวิวนะครับดูวิว ใจไม่รักจริงไม่มามาไม่ได้นะครับเนี่ยบอกก่อน โอ้หนามเกี่ยวครับ หนามครับค่อยๆ โอเค หลุดมาได้ เส้นทางหนึ่งครับ เราพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง อะไรติดมาเยอะเนี่ยฮะ โอ้ นิ้วสุดครับ แวะกินน้ำกันสักนิดนึง น้ำคือสิ่งสำคัญเลยครับการมาเขาเนี่ย